สวัสดีแฟนๆ Manchester City ประเทศไทยที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อย ก็อันเนื่องมาจากผลการแข่งขันของทีมรักของเราในเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็แทบจะเรียกได้ว่าผลการแข่งขันนั้นทำเอาแฟนๆเรือใบสีฟ้าแทบช็อกไปเหมือนกันค่ะ เพราะพ่ายแบบไม่น่าเชื่อให้กับยุงทองลีดยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อสอง โดยสจวตดัลลัสนะคะ ยิงเข้าไปในนาทีที่ สี่สิบสอง และนาที เก้าสิบบวกหนึ่ง ส่วนทางซิตี้ได้ หนึ่ง ประตูนะคะ จากเฟรันตอเรสในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ค่ะ ที่แอดมินบอกว่าแทบไม่น่าเชื่อ ก็เพราะว่าทางลีดเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนเท่านั้น แต่เรือก็ไม่สามารถเอาชนะได้ และหากดูจากสถิติต่างๆนั้น ก็พบว่าเรือครองบอลได้มากถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ในขณะที่ลีดครองบอลเพียงแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกว่าบุกพับสนามอยู่ฝ่ายเดียว และยิ่งดูโอกาสที่เรามีนั้น เรามีโอกาสยิงถึง ยี่สิบเก้า ครั้ง ตรงกรอบเพียงแค่ เจ็ด ครั้ง และได้มาแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้น ในขณะที่ทางลีดยูไนเต็ดนะคะ มีโอกาสยิง สอง ครั้ง แล้วก็เป็น สอง ประตูเลยค่ะ โดยส่วนตัวของแอดมินนะคะ ปัญหาของเรือในตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ที่ไม่คมพอ ยิงนกตกปลาไปซะเยอะค่ะ และหากเป็นแบบนี้ บอสเป๊ปจะหากองหน้าตัวใหม่มาแทนอาเกโรในซีซั่นหน้าไหม ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้แมนซิตี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมค่ะ มีคะแนนอยู่ เจ็ดสิบสี่ คะแนนค่ะ ในขณะที่ทางแมนยูไนเต็ดนะคะ มีอยู่ หกสิบ คะแนน แต่ว่าแข่งน้อยกว่าเรือ สอง นัดค่ะ และคืนนี้เองนะคะ แมนยูก็จะลงสนามพบกับสเปอร์เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะคะ และเราก็มาฟังบอสเป๊ปนะคะ ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่ารู้สึกยังไงกับผลการแข่งขันโดยล่าสุดเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ดูไม่เป็นเดือดเป็นร้อนจากความปราชัยต่อลีด หนึ่ง ประตูต่อสอง เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ทั้งยังบอกว่านักเตะเล่นดีแล้ว ก่อนสรุปเรื่องเป้าหมายสำคัญก็คือเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ เพราะสถานการณ์ลีกจ่อแชมป์อยู่แล้ว โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาส่งสัญญาณว่าเกมนี้ไม่เน้นตั้งแต่รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริง เมื่อสามประสานแดนหน้าอย่างเฟรันตอเรส กาเบรียลเคซุส และลาฮิมสเตอร์ลิงแทบไม่เคยเล่นด้วยกันอย่างไรก็ตาม เพราะแต้มที่นำอันดับสองอย่างแมนยูกว่า สี่ คะแนน ถึงแพ้เกมนี้แล้วแข่งมากกว่า สอง นัด แต่อีก หก แมตช์เดย์ที่เหลือขอเก็บ สิบเอ็ด แต้ม ก็การันตีแชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยบอสนะคะได้กล่าวว่าเราเล่นกันได้ดีเกมหนึ่งเลยนะ แต่กับประตูที่เสียไปนั้น หากเป็นเมื่อก่อนคงไม่เพราะทีมเหนียวแน่น แต่นัดที่จบไปดันผิดพลาด ด้านการป้องกันลูกโต้กลับเราไม่สามารถควบคุมมันให้อยู่ แดนหน้าก็ไม่สร้างโอกาสมากพอแต่อย่างว่านี่คือส่วนหนึ่งของเกม กัวดิโอล่ากล่าวค่ะ และอย่างในช่วง สิบ นาทีท้าย คู่แข่งมีโอกาส พวกเขาเร็วพอและยิงมันเข้าไป อันที่จริง ตอนลีดเล่นป้องกัน เราฐานะทีมบุกใส่ก็ต้องหาทางหนีทีไล่เผื่อคู่แข่งวิ่งโต้ขึ้นมา ซึ่งเราก็หยุดไม่อยู่ แต่สิ่งที่ดีสุดซึ่งเห็นระหว่างเกมการแข่งขันคือเราพักเรื่องที่เพิ่งก่อความผิดพลาดไว้ก่อน แล้วพยายามช่วยกันยิงคืนมา เสียดายค่ะที่มันทำไม่สำเร็จจากนี้ก็ขอพักผ่อนและมีเวลาเตรียมตัวสองวันก่อนเกมพบกับดอร์ทมุนด์และเมื่อถึงตอนนั้นก็ค่อยๆคิดว่าจะเล่นรูปแบบไหนค่ะก็เอาเป็นว่าเกมที่มันผ่านไปแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ มาโฟกัสในเกมต่อไปนะคะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันพุธนี้ค่ะ ส่วนทางด้านการจัดตัวนะคะ ที่อาจจะค้านในสายตาของแฟนๆ บอสเป๊ปก็ยืนยันแล้วว่าไม่เสียใจนะคะกับการจัดตัวแบบนี้ โดยในเกมนี้ทั้งโรดี้ ดิอาซ เดอะบอยต่างเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนาม โดยพวกเขายังมีเกมที่จะเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะในแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่สองรออยู่ในวันพุธนี้ ส่วนนักเตะอย่างอิลคายกุนโดกันและฟิลโฟเดนก็ได้เป็นตัวสำรองลงมาในช่วงครึ่งหลัง และในขณะที่โอเล็กซานเดอร์ ชินเซนโกก็ถูกจับมายืนเป็นมิดฟิลด์และนาธานอาเก้ก็ลงเล่นเกมแรกนับตั้งแต่ Boxing Day ค่ะ เมื่อถูกบรรดานักข่าวถามถึงการจัดตัวในเกมนี้ บอสก็ได้บอกว่าพอคุณชนะคุณคืออัจฉริยะ พอคุณแพ้ ผมไม่เสียใจกับการจัดตัวหรอกนะ เพราะผมเชื่อมั่นในตัวของพวกเขามาก บางทีพวกเขาอาจจะไม่เชื่อในตัวเองแต่ผมเชื่อในตัวพวกเขา เพราะถ้าผมไม่เชื่อพวกเขาก็คงไม่ได้ลงสนามหรอก จอห์นก็ทำได้ยอดเยี่ยม นาธาน เมนดี้ ทุกคนเลยนะ การเจอกับลีดเป็นเรื่องยาก เพราะพวกเขาเก่งเรื่องการเข้าปะทะและเลี้ยงพาบอลบุกกลับมาอย่างดุดัน นี่เป็นเกมของจังหวะการเปลี่ยนจากรับเป็นรุก เราต้องเลี่ยงเรื่องนั้น พวกเขาเล่นแบบนั้น เราเล่นแบบรับได้ดีและหลังจากที่เป็นเกมระหว่าง สิบ กับ สิบเอ็ด คน เราต้องสร้างจังหวะเจาะดีๆ และอย่าปล่อยให้พวกเขาวิ่งสวนขึ้นมา เราทำแบบนั้นอยู่ สามสิบเจ็ด นาที แต่ก่อนจะเสียประตู เราปล่อยให้ราฟินญามีโอกาส และพอลูกสอง ก่อนจบเกมน่ะ เราคุมไว้ไม่ได้ เวลาที่คุณบุก บุก บุกเข้าไปน่ะ คุณต้องอย่าปล่อยให้พวกเขาวิ่งสวนกลับขึ้นมา ถ้าทำไม่ได้ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเล่นในรูปแบบนี้ค่ะ ก็สรุปแล้วก็คือบอสเชื่อมั่นในนักเตะทุกๆคนนะคะ ถึงจัดตัวลงไปแบบนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมกลางสัปดาห์นี้ก็ทำให้บอสจำเป็นที่จะต้อง rotation นักเตะค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ ใครฟังก็คงจะรักเดอะบอยกันมากขึ้น เพราะว่าจากการเปิดเผยของคุณพ่อของ KDB บอกว่าเควินเดอะบอยนั้นเขารักทุกอย่างที่เป็นซิตี้หมดทั้งหัวใจ และเป๊ปก็คือผู้สนับสนุนให้เขาเป็นผู้นำค่ะ โดยแฮวิกเดอะบอยคุณพ่อของเควินเดอะบอยก็ออกมายอมรับว่าลูกชายของเขารักทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วหมดทั้งหัวใจ และเปิดเผยว่าเป๊ป กัวดิโอลาคือคนที่ผลักดันลูกชายของเขาให้ก้าวขึ้นมาสู่ความเป็นผู้นำของทีมเรือใบสีฟ้าแบบเต็มตัวค่ะ โดยที่คุณพ่อเขาก็ได้พูดว่า ผมคิดว่าเป๊ป กัวดิโอลาได้เพิ่มมิติพิเศษให้กับเควินนะ เขาคือผู้ผลักดันให้เควินเข้าสู่บทบาทผู้นำของทีม ทำให้เขามีความรับผิดชอบมากขึ้น เพราะเป๊ปรู้ว่าไหล่ของเควินนั้นแข็งแรงพอที่จะแบกรับมันได้นอกจากนี้คุณพ่อก็ยังบอกว่าเขาภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากๆ ไม่คิดว่าเดอะบอยจะมาได้ไกลขนาดนี้ มันเหลือเชื่อมากที่ลูกชายของคุณได้ทำตามความฝันสมัยเด็กๆ โดยเฉพาะในอังกฤษในการแข่งขันที่เขาชื่นชอบ นอกสนามเขาเป็นคนเงียบๆ และมักจะตามเพื่อนๆ แต่ในสนามเขากลายเป็นผู้นำ เรารู้มาตลอดว่าเขาจะกลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะมาได้ไกลขนาดนี้จากการเปิดเผยของคุณพ่อแล้วนะคะ เดอะบอยที่สุดยอดจริงๆค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันนะคะ สื่อผู้ดีเผยเคนขอชิ่งไก่หากพลาดตั๋ว UCL นะคะ โดยล่าสุดสื่อดังของอังกฤษอย่าง The Athletic ก็ออกมารายงานว่า แฮร์รี่เคน จอมถล่มประตูของท็อตแนมฮอสเปอร์ ขอย้ายออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้หากต้นสังกัดพลาดตั๋วไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า รายงานระบุว่าหัวหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ปี หมดความอดทนกับพัฒนาการที่เชื่องช้าของทีม และสิ้นหวังกับโอกาสคว้าถ้วยรางวัลของไก่เดือยทองแล้ว ทั้งนี้ถ้าท็อตแนมพลาดโควต้าไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า แน่นอนว่ากัปตันทีมชาติอังกฤษก็พร้อมเข้าพบผู้บริหารของสโมสรเพื่อขอย้ายทีม โดยคาดกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของเขา แม้ว่าเคนจะมีโอกาสคว้าถ้วยแรกร่วมกับต้นสังกัดจากนัดชิงของฟุตบอลคาราบาวคัพที่จะลงเตะกับเรือใบสีฟ้าในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ แต่เคนมองว่าโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกร่วมกับทีมนั้นดูจะเป็นไปได้ยาก The Athletic ย้ำชัดว่านี่เป็นครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งของเขาที่เริ่มคิดทบทวนถึงการฝากอนาคตไว้กับสโมสรอื่น อย่างไรก็ดี การคว้าตัวเคนก็ยังมีสัญญากับทีมอีก สาม ปี จากจอมเขี้ยวอย่างแดเนียลเลวีดูจะเป็นเรื่องยากสักนิด และน่าจะใช้เงินอย่างมากพอสมควร นอกจากนี้กองหน้าระดับท็อปรายอื่นๆ ทั้งที่อายุน้อยกว่าและรุ่นราวคราวเดียวกัน ประกอบไปด้วยเออร์ลิงฮาแลนด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โรเมลูลูคากูของอินเตอร์มิลาน และคิลิยันเอ็มบัปเป้จาก พี เอส จี ต่างก็มีข่าวว่าพร้อมจะย้ายออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้ และยิ่งไปกว่านั้นจากผลกระทบของโคโรนาไวรัสยังทำให้ทีมที่มีเงินพอจะทุ่มคว้าตัวนักเตะราคาแพงก็ยิ่งมีจำนวนน้อยลงไป อย่างไรก็ตาม สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์มีความสนใจคว้าตัวไปร่วมทัพหากเคนพร้อมย้ายช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ทั้งสองสโมสรจะวางตัวฮาแลนด์เป็นเป้าหมายหลักก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฝั่งเรือใบสีฟ้าที่ต้องเสียอาเกโรออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้หลังหมดสัญญา เพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าคิดเห็นอย่างไรบ้าง หากเคนจะย้ายมาแมนซิตี้ สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามข่าวสารทาง YouTube และอย่าลืมนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของแอดมินด้วย ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ